ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ บุคคลใดบ้างที่จะได้รับชะฟาอะห์ที่เราเรียกว่าการช่วยเหลือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งในนั้นก็คือบุคคลที่เขาเหล่านั้นมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์เป็นบุคคลที่หัวใจของเขานั้น มีการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐ บุคคลคนหนึ่งที่เขาเหล่านั้นมีกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีคำ ที่ว่าบอกว่าเราจะต้อง ให้ความบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีบอกว่าอัสอะดุนนัสบิชะฟาอะติยอมัลกิยามะห์ มันกอละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คอลิซันมินกัลบิฮิบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม มนุษย์ที่มีความสุขที่สุด ที่เขาเหล่านั้นจะได้รับการช่วยเหลือ ที่เราเรียกว่าชะฟาอะห์จากท่านนบีในวันกิยามะฮ์ วันที่เราจะต้องถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาก็คือบุคคลที่กล่าวว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวด้วยกับว่า หัวใจของเขา นะครับมีความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง นะครับไอ้คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หมายถึงว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่คู่ควรแก่การสักการะอย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์ นะครับด้วยกับการปฏิบัติและความเชื่อความศรัทธาที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่บริสุทธิ์ของเขา บุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่ จะได้รับการชะฟาอะห์จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นเงื่อนไขของคนที่จะได้รับชะฟาอะห์ก็คือบุคคลที่ บุคคลที่จะได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์บอกว่าวะลายัชฟะอูนะอิลลาลิมานิรตะดอและเขาเหล่านั้นจะไม่ได้รับการช่วยเหลือแก่ผู้ใดเว้นแต่ว่าผู้ที่พระองค์จะทรงพอพระทัยนั่นหมายถึงว่า คนคนหนึ่งจะได้รับชะฟาอะห์นะครับจะเป็นที่อนุมัติหน้าที่อัลลอฮ์คือบุคคลที่จะได้รับความพึงพอใจ นะครับและการอนุมัติของอัลลอฮ์แก่ผู้ที่ทำการชะฟาอะห์เขาไม่สามารถที่จะ ขอชะฟาอะห์ได้นอกจากเป็นการอนุมัติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นะครับและได้รับความพึงพอใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแน่นอนว่าคนที่มีกะลิมะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัตเตาฮีดด้วยกับความบริสุทธิ์ใจไม่มีภาคีบุคคลเหล่านี้ถือว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่จะได้รับการช่วยเหลือจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันกิยามะฮ์